สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับแมกามี่ก็จะมาบอกตารางงานนะครับของน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ ประจำเดือน ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกคน โอเคนะครับ อาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยนะครับ เนื่องจากผม เมื่อวานผมท้องเสียเนาะแต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ โอเคเราก็กลับมาทำคลิปเราได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเริ่มจากวันนี้นะครับ วันนี้ก็คือวันที่สี่นะครับสี่ธันวาคมนะครับ วันนี้น้องนุ่นนะครับ ขึ้นคอนเสิร์ตบ้านบารมีนะครับ วันที่ห้านะครับ ที่วัดบางพรมนะครับ อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม วันที่หกนะครับ ที่วัดโบสถ์นะครับ อำเภอบ้านแพรกจังหวัดอยุธยานะครับผม วันที่เจ็ดนะครับ สำนักสงฆ์ วัง สักครู่นึงนะครับ วังเตารางนะครับผมอำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับผม วันที่แปดนะครับ วัดเทียนถวายอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันที่เก้านะครับลิเกศรรักเพชรวิเชียรนะครับวัดบึงสมบูรณ์อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันที่เก้านะครับ อ่าอ่านมาแล้วเนาะวันที่สิบนะครับ บ้านเลขที่สามสิบเก้านะครับหมู่สิบหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับผม วันที่สิบเอ็ดนะครับวัดหง วัดหงทองนะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันที่สิบสองนะครับวัดบางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับผม ที่ผมอ่านแต่วันเนี่ยนะครับก็คือ น้องนุ่นน่ะไปเล่นกับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะพอดีชื่อคณะมันยาว นะครับก็เลยบอกให้ เอฟ ซี รู้ก่อนว่า ผมไม่ได้อ่านคณะลิเกก็ให้รู้ว่าเป็นคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะที่น้องนุ่นอยู่ประจำนะครับ ต่อไปนะครับวันที่สิบสาม ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ วัดม่วงตารสอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันที่สิบแปดนะครับวัดศรีวิชัยวัฒนารามอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท วันที่สิบเก้าวัดบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับ และวันที่สำคัญเลยนะครับวันที่ยี่สิบถึงวันที่เก้าก็คือสิบ สิบคืนใช่ไหม นะครับสิบวันนะครับ สำนักสงฆ์สะพานดำอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครโอ้โหวันนี้คือ สิบวันเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มหกรรมโรงลิเกซอฟต์พาวเวอร์ เสน่ห์ลิเกไทยศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับกลางวัน อ่าอันนี้คือแสดงกลางวันนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันที่สามสิบนะครับลิเกนะครับของรุ่งฟ้าปิดท้ายนะครับโรงงานกระเจี๊ยบ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับทุกคน ก็สำหรับเดือนธันวาคมนี้นะครับ คณะพ่อของน้องนุ่นนะครับ ก็จะมีงานที่นะครับ เป็นลิเกไปแสดงเนี่ย นะครับก็คือแค่วันเดียวก็คือวันที่สิบเก้าวันวันที่เก้านะ ถ้าถ้าเราไม่นับเพชรวิเชียรโชว์นะ นะครับเพชรวิเชียรโชว์เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มปิดนะครับซึ่ง เมื่อวาน นะครับจัดขึ้นที่หอประชุมไปรษณีย์ไทยหลักสี่นะครับเมื่อวานนะ ก็ถ้าถ้าถ้านับงานทั้งหมดก็จะมีอยู่สองงานนะครับสำหรับศรรักเพชรวิเชียรนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีทั้งหมดนะครับ อ่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คณะศรรักเพชรวิเชียรงานน้อยนะเพราะว่าถ้าเทียบกับเดือนพฤศจิกาเนี่ยพฤศจิกายังเยอะกว่าทุกๆเดือน นะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ครับขอให้ได้มีงานลิเกเข้ามา เยอะๆหน่อยนะครับ แต่สำหรับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยรู้สึกว่าจะเต็มเดือนเกือบทุกเดือนเลยนะ อันนี้ เราก็จะมาพูดถึงเดือนธันวาคมก่อนนะครับ อ่านี่นะครับทุกคน ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็สำหรับ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยนะครับตอนนี้แมงกะบี้ไม่ไม่ได้ตามแล้วนะครับไม่ได้ตามแล้วเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับเพราะว่าเราเดินทางไปเนี่ยมันหลายจังหวัด อย่างผมเนี่ย ผมผมเลือกที่จะมาถ่ายลิเกโคราชคณะอื่นที่ไม่ไม่ได้ดังในโซเชียล นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็อยู่กับดอกไม้มิ่งเมืองนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่เจ็ดก็ไปถ่ายสมยศลูกอ่างทอง นะครับ แล้วก็วันที่เก้าก็ไปศรรักเพชรวิเชียร นะครับ ก็ สาเหตุหลักก็คือลดค่าใช้จ่ายลง นะครับลดค่าใช้จ่ายลงเพราะว่า เราตามรุ่งรุ่งฟ้าเนี่ยผมก็ตามมาหลายเดือนแล้วนะนะครับ ก็คือเราตามแล้วเราเราเราไม่ได้ไปไลฟ์หน้างานนะ นะครับ การแสดงน่ะเราเราไลฟ์ไม่ได้แต่ถ้าหน้างานเราเราก็ไลฟ์ได้แต่คราวนี้ คนจะไปดูเยอะช่วงการแสดงมากกว่านะครับช่วงหน้างานไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับเรื่องคลิปผมก็ลองทำดูก็ยังยังได้ไม่เยอะ ผมก็เลยคิดว่าช่องผมไปตามรุ่งฟ้าเนี่ยก็ เอ่อมันใช้เงินเยอะนะครับผม อ่ามันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนที่ยังไลฟ์สดได้อะไรประมาณนี้ก็ตามทุกงานนะครับอันนั้นยอดยอดก็จะเยอะ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ปรับเปลี่ยนใหม่ ก็ต้องบอก เอฟ ซี ว่าตอนนี้คือของรุ่งฟ้าเนี่ยคือผมไม่ไม่ได้ตามแต่ว่าผมก็ให้กำลังใจถ้า เราได้ไปถ่ายลิเกศรรักเพชรวิเชียรเนี่ยนะครับเพราะว่าบ้าน บารมีเขาก็มารับเชิญ ที่ศรรักเพชรวิเชียรอยู่แล้วก็คือวันที่เก้า วันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับทุกคนก็ได้ ไลฟ์สดการแสดง นะครับ ก็ทางลิเกศรรักเพชรวิเชียรเนี่ยเขาก็ มีกฎว่าคือ ห้ามไลฟ์เพจการแสดง เฉพาะเพจอย่างเดียวนะ ช่วงการแสดงห้ามไลฟ์นะครับ ถ้าเป็นทาง YouTube ไลฟ์ได้ปกตินะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะผมก็ คาดเดาอนาคตไม่ได้ถ้าในอนาคต เขาไม่ให้ไลฟ์ YouTube ก็จะไม่ได้ไลฟ์ นะครับแต่ตอนนี้คือยังยังไลฟ์ได้อยู่ นะครับยังไลฟ์ได้อยู่เราก็ยังมีโอกาสได้ได้ไลฟ์สดการแสดงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ถ้าหากวันไหนไลฟ์ไม่ได้ก็ก็คงไม่ไม่ได้เห็นผมไลฟ์นะ นะครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับเราก็ตามเท่าที่เราตามได้นะทุกคนนะ เอาเท่าที่เราไหว นะครับ อ่าตอนนี้นะครับแมงบี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับอาบน้ำนี่ก็เป็นรอบรอบเย็นนะ วันนี้ก็ตื่นมาก็ช่วงโอ้เกือบเที่ยงอ่ะ นะครับถือถือว่านอนนอนเยอะอยู่ นะครับ ก็ได้ออกไปกินข้าวนะครับแล้วก็ได้กินยานะครับ ตอนนี้ก็ดีแล้วครับตอนนี้ผมก็กำลังจะลงคลิป นะครับคลิปลิเกที่ไปถ่ายดอกไม้มิ่งเมืองมานะครับก็ค่อยๆตัดต่อลงแล้วก็ทำคลิป นะครับเนี่ยทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รู้กันนะครับคลิปข่าวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปตารางงานนะครับเดือนธันวาคมของน้องนุ่นเนตรชนกแล้วก็ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะแล้วก็รวมหมดครับ ศรรักเพชรศรรักเพชรวิเชียรด้วยนะครับ อ่าก็คือรวมให้อยู่อันเดียวกันเพราะว่าศรรักเพชรวิเชียรงานน้อยนะครับก็คือให้รวมอยู่คลิปนี้ นะครับ ก็ เอฟ ซี ก็ตามไปดูช่องที่เขาไลฟ์สดอะนะน่าจะเป็นยิ้มใหญ่หรือเปล่านะครับถ้ายิ้มใหญ่ไม่มาก็อาจจะเป็นเพจอื่น แล้วแต่ทางคณะเขาแจ้งเนาะ นะครับ อ่าก็ก็ตามนี้เนาะ ช่วงนี้นะครับก็อย่างที่ว่าเนาะคือยอดวิวมัน เริ่มเริ่มลดลงลดลงนะครับเราก็ต้องหาอย่างอื่นทำด้วยเพื่อให้ช่องของเรานะครับยังคงอยู่ นะครับยังคงอยู่ อ่า ก็ยังไง เอฟ ซี นะครับก็ดูตารางตามที่แมงกะบี้ได้ บอกไว้เนาะนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ